สนามได้แต่ขอความกรุณาขอเว้นพื้นที่สนามหญ้าให้เราจัดการแข่งขันด้วยนะครับ โอ้โห ได้ที่แล้วนั่งด้วยนะครับ เพราะถ้ายืนคนข้างหลังก็จะมองไม่เห็นนะครับ โอ้เป็นภาพที่เราไม่เห็นมานานมากครับตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแอดอาร์ตเด็กๆครับ
ผมยังไม่เกิดหรอกครับภาพแบบนี้ถ้าผมไม่มีบุญวาสนาได้เห็นเลยครับ
บุญวาสนาวันนี้แหละครับแอดอาร์ต
คุณผู้ชม <laughs> มากกว่านั้นคือได้บรรยายเกมในวันนี้เนี่ยผมโอ้โหผม ปลื้มปริ่มจริงๆครับจากหัวใจของผมจริงๆครับ ผมจะจดจำโมเมนต์นี้ในชีวิตของผมเลยครับผู้บรรยายกีฬาที่ช่อง7นี้เลยครับ
อย่างที่บอกนะครับ
โอ้
อย่าลงไปพื้นที่การแข่งขันนะครับเพราะเราจัดการแข่งขันไม่ได้นะครับ
ครับ
ต้องขอจริงๆครับ โอ้โห ทางผู้จัดครับช่อง 7 HD ก็ไม่คาดคิดครับว่าวันนี้เนี่ยจะได้เสียงตอบรับจากแฟนๆฟุตบอลทั่วประเทศขนาดนี้ครับ เราเข้าใจครับว่าจะเป็นคู่หยุดประเทศไทยครับ
ครับ
แต่เราไม่คิดว่าสนามศุภจะแตกขนาดนี้ครับ ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับ อย่าเข้ามาบริเวณพื้นที่จัดการแข่งขันนะครับ
ครับ
อยู่ที่แค่ลู่วิ่งครับเราจัดการแข่งขันไม่ได้จริงๆครับ
ไม่งั้นเกมมันเริ่มไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ